สวัสดีครับ SC.CHANNEL นะครับมาแล้วครับผม ก็วันนี้ชวนพี่ๆมารับชมตัวผานไถของคูโบต้านะครับก็จะเป็นผานไถกาช้างนะครับ DH266JW นะครับผมก็จะเป็นตัว 6 จาน 26 นิ้วของคูโบต้านะครับ ก็ตัวนี้นะครับก็ที่เหมาะสมในเรื่องของการใช้งานก็จะเป็นรถ Tackter ก็จะเป็นพวกรุ่น M62 M70 นะครับผม นี่นะครับผมก็รุ่น M บางตัวก็สามารถที่จะเอาไปใช้ได้นะครับ ก็ 26 นิ้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคเบื้องต้นของตัวนี้นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันเบื้องต้นนะครับผมก็ตัวนี้นะครับก็จำนวนจานนะครับอยู่ที่ 6 ใบนะครับ ก็ในเรื่องของความกว้างนะครับ ก็อยู่ที่ 1,804 มิลลิเมตรนะครับ ก็และมาดูในส่วนของความยาวนะครับ ความยาวตัวนี้อยู่ที่ 2,369 มิลลิเมตรนะครับ2เมตร3กว่านะครับผม ในสัดส่วนของความสูงอยู่ที่ 1,331 มิลลิเมตรนะครับ ก็ถ้าเราเปรียบในเรื่องของน้ำหนักตัว 530 กิโลกรัมนะครับ ก็จำนวนใบนะครับ 6 ใบนะครับ ขนาดก็ 26 นิ้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นจานอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ได้รับความนิยมนะครับ ในเรื่องของรุ่น M นะครับ นี่นะครับผมก็ราคามือหนึ่งตัวนี้ก็อยู่ที่ 69,500 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ในเรื่องของราคาก็บางครั้งก็อาจจะมีการปรับขึ้นบ้างนะครับ ในช่วงกาลเวลานะครับผมก็ตอนนี้ยังอยู่ในราคาของตรงนี้อยู่นะครับ ก็โอเคครับ ท่านใดสนใจก็สามารถที่ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมโอเคครับ สวัสดีครับผม